แบงก์ชาติปรับ จี ดี พี ของประเทศไทยลดลงอีกแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยงบประมาณ สี่แสนล้าน ส่วนใหญ่ก็ลงไปที่พวกถนนและการก่อสร้างครับ ประเทศไทยจะเดินต่อไปได้อย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเศรษฐกิจประเทศไทยและแนวทางการเดินไปข้างหน้านะครับ ล่าสุดนะครับแบงก์ชาติประกาศออกมาว่าคาดการณ์นะครับ จี ดี พี ประเทศของเราเนี่ยลดลงจากลบ ห้าจุดสาม นะครับ ลดไปเหลือลบ แปดจุดหนึ่ง ครับ ก็คือเกือบประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับ ซึ่ง หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ยังไม่เกิดโควิดเนี่ยประเทศไทยเรายังเติบโตเป็นบวกอยู่นะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยคนเองก็เริ่มบ่นว่าเฮ้ยเศรษฐกิจแย่ฝืดเคืองกันจะตายกันอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ย ลบแปดนะฮะถือว่าหนักมากต้นๆของอาเซียนเลยครับ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยประเมิน จี ดี พี โลกประมาณติดลบ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือปรับมากกว่าเดิมอีกนะ แต่ไทยเนี่ยเล่นไปแปดนะครับ คือมากกว่าโลกในนี้อีกครับ มันก็ชัดเจนนะว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ในสภาวะที่แบบเศรษฐกิจแย่ในรอบหลายสิบปีเลยครับ ซึ่งรัฐบาลไทยเองเนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ ก็ทำการอัดฉีดงบนะครับ สี่แสนล้านผ่านการกู้เงินนะครับ ลงไปกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ซึ่งจากรายงานวันที่ สิบสอง มิถุนายนเนี่ยครับ มีจำนวนโครงการที่เข้ามาของงบเนี่ยประมาณ สามหมื่นสี่พัน โครงการครับรวมวงเงินประมาณ แปดแสนสี่หมื่น ล้านบาทนะฮะ แต่ความเจ็บปวดก็คืออะไรรู้ไหมฮะ โครงการส่วนใหญ่เนี่ยลงไปกับการก่อสร้างและก็ถนนนะครับ เรากำลังพูดถึงว่างบประมาณ สี่แสนล้านที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศไทย ส่วนใหญ่อยู่ที่ถนนนะฮะ ผมไม่ได้มีประเด็นกับการก่อสร้างถนนว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าหลายประเทศเองก็ใช้นโยบายการก่อสร้างทุบทิ้งทำเขื่อนอะไรเงี้ยเหมือนกันนะ ใช้เหมือนกันไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่ ไม่ใช่ไทยทำตัวแปลกแยกกันนะครับ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ แต่คำถามผมคือว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านี้บ้างหรือเปล่านะครับ มีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าระบบเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยครับมันเหมือนกับเป็นมะเร็งครับ คุณต้องทำการผ่าตัดใหญ่ถึงจะเปลี่ยนโครงสร้างจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ เราเราเป็นโรคที่แบบเรื้อรังมานานนึกภาพไหมฮะ แต่นักการเมืองหรือรัฐบาลเองส่วนใหญ่ที่ทำคือแบบเอ่อฉีดมอร์ฟีน ฉีดยาแก้ปวด เอาให้มันรอดไปแบบเป็นแต่ละวันก่อนนึกภาพออกไหมฮะ ซึ่งมันไม่เคยแก้ปัญหาได้แบบในโครงสร้างได้จริงๆครับ จริงอยู่ครับว่าการผ่าตัดเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะอาจจะตายได้อาจจะเกิดผลกระทบที่มันรุนแรงได้นะครับ คนก็เลยเลือกที่จะ ย้อมใจฉีดยาย้อมใจเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ ผมได้ไปดูคลิปของดร.ศุภวุฒิสายเชื้อนะที่พูดในงานแคร์คิดเคลื่อนไทยนะครับ ซึ่งหลายคนอาจไม่รู้จักท่านนะท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่งนะครับ และเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วันต่อจากนี้เนี่ยเป็นจุดที่จับน่าจับตามองนะครับ เนื่องจากหนี้ที่ถูกพักไว้เนี่ยครับหนึ่งในสามของวงเงินหนี้ทั้งหมดเนี่ยจะต้องกลับมาเริ่มผ่อนจ่ายอีกครั้งหนึ่งครับ หมายความว่าครับหนี้ทั้งหมดนะครับหนึ่งในสามส่วนเนี่ยถูกพักชำระหนี้ชำระต้นชำระดอกไปแล้วฮะและนะครับมีโอกาสที่จะจ่ายไม่ได้ในช่วงอีกหนึ่งร้อยห้าสิบวันข้างหน้าครับตอนนี้เนี่ยทางแบงก์ชาตินะครับได้ทำการปล่อยซอฟท์โลนนะฮะให้กับทาง เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการในประเทศไทยกว่า ห้าแสนล้านบาทนะครับ แต่ความเจ็บปวดก็คือว่าตอนนี้ตัวเลขที่ปล่อยได้จริงๆเนี่ยมีเพียงแค่ เจ็ด หมื่นสามพัน ล้านบาทเท่านั้นเองครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าแบงก์ชาติเองไม่สามารถที่จะเอาเงินตรงนี้เนี่ยโยนให้กับ เอส เอ็ม อี ได้ เขาต้องปล่อยกู้ผ่านระบบธนาคารนั่นเองนะครับ แต่ระบบธนาคารเองก็ต้องประกันความเสี่ยงว่าเฮ้ยปล่อยกู้มั่วซั่วไปก็ทำไมฮะเดี๋ยวเจ๊งดิ เดี๋ยวเกิด เอ็น พี แอล สูงแล้วธนาคารเองก็จะเดือดร้อนนะครับ ดังนั้นแปลว่าถึงจะมีเงินจริงๆ แต่ก็เงินไม่ได้ลงเข้าไปข้างล่างครับ แล้วก็การปล่อยกู้ยังมีความเสี่ยงไปเหมือนคอขวดด้วย แปลว่านโยบายอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ effective เท่าที่ควรครับ และงบ สี่แสนล้านบาทเนี่ยก็ยังไปกระตุ้นพวกก่อสร้างกับถนนด้วยเนี่ย ท่านก็เลยมองว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่าดร.ศุภวุฒิเนี่ยเขาก็บอกว่าประเทศไทยตอนนี้เนี่ยกำลังถูกความท้าทายหลายด้านเลยนะฮะ อันดับแรกเนี่ยก็เรื่องของเกษตรกรรมเรื่องของอาหารครับ จากภาคการเกษตรเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยครับประเทศไทยเนี่ยมีการเกษตรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศที่ดินในประเทศนะฮะ แต่ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยกลับได้ รายได้เข้าประเทศประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ตอนนี้ประเทศไทยส่งออกอาหารสำคัญอยู่ ห้า อย่างนะครับ ได้แก่มันสำปะหลังทูน่ากระป๋อง สับปะรดกระป๋องข้าวน้ำตาลนะครับ แต่ว่าสามในห้านี้มันเป็นแป้งแล้วไงฮะ แป้งเนี่ยถามว่าใครอยากทานแป้งในอนาคตถูกไหมครับ มันต้องมีการบริโภคที่ลดน้อยลงอยู่แล้ว ประกอบกับ margin ไอ้สินค้าอาหารกระป๋องพวกนี้เนี่ยมันต่ำมากๆครับ ทำให้กำไรผลตอบแทนเรามันน้อยเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราต้องใช้ทรัพยากรครึ่งหนึ่งของประเทศ อันดับสองครับเรื่องของรถยนต์นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ นี่หลายคนเขาก็มองไทยว่าจะเป็น Detroit of Asia อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่คุณต้องเข้าใจว่าตอนนี้ Detroit เนี่ยนะครับก็ยังพังเลยครับ เช่น จี เอ็ม Ford อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะล่อแร่แล้วถูกไหมครับ สามตัวนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะเท่าราคาหุ้นของ Tesla ได้เลยครับ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี การ disrupt ของเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของอุตสาหกรรมรถยนต์โดยสิ้นเชิงเลยนะครับ และประเทศไทยเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่แบบเน้นผลิตแต่ชิ้นส่วนรถยนต์ไงหากพูดถึงรถไฟฟ้าเนี่ยครับมันมีชิ้นส่วนที่สึกหรอได้เพียง ยี่สิบถึงสามสิบ ชิ้นนะครับ แต่มันต่างจากรถยนต์แบบดั้งเดิมนะ รถยนต์แบบดั้งเดิมเนี่ยมันมีประมาณ สองพัน กว่าชิ้นนะครับที่แบบสึกหรอได้ ดังนั้นเนี่ยชิ้นส่วนจำนวนต่างๆเนี่ยมันจะหายไปเยอะมหาศาลครับ และคำถามคือว่า เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนในประเทศไทยจะอยู่รอดได้อย่างไรฮะ ซึ่งการมาของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมาได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นครับ เพราะตอนนี้เนี่ยทำการผลิตเทคโนโลยีที่ชื่อว่าโซเดียมไอออนนะครับ ซึ่งมีราคาถูกกว่าลิเธียมไอออนมากเลยนะฮะ และถ้าทำสำเร็จเนี่ยนะครับรถยนต์จะกลายเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดทั้งโลกครับ และหากเกิดงั้นขึ้นต้องถามว่าผู้ประกอบการชิ้นส่วนประเทศไทยและประเทศไทยเองเนี่ยจะทำอย่างไรจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับสามคือเรื่องท่องเที่ยวครับตอนนี้เนี่ยนะครับผู้ท่องเที่ยวเนี่ยน้อยลงมากครับตอนนี้คาดการณ์นั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน คนต่อวันนะครับซึ่งถ้าเทียบกับร้อยวันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน คน แต่ตัวเลขเดิมของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ สิบ ล้านคนต่อ หนึ่งร้อย วันนะครับนั้นมันหายไปเยอะมากๆเลยฮะรายได้ตรงนี้เนี่ยคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยเคยได้ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศไทยครับซึ่งหายไปเยอะทำให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยกระทบอย่างหนักด้วยนะครับซึ่งทางดร.ศุภวุฒิสายเชื้อเนี่ยก็ได้คำแนะนำนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะเปลี่ยนแปลงปรับ business model เป็นเรื่องของ wellness นะครับหรือการท่องเที่ยวเชิงรักษาสุขภาพเรื่องของการแพทย์เรื่องของ medical อะไรพวกนี้ฮะและข้อเสนอหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะครับนั่นก็คือการที่ เสนอให้แบงก์ชาติเนี่ยครับทำการใช้ทุนสำรอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้านเนี่ยปล่อยให้รัฐบาลกู้ครับกู้เพื่ออะไรฮะกู้เพื่อที่จะเอาเงินก้อนนี้ไปเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กไทยได้ไปเรียนเกี่ยวกับการแพทย์ที่ต่างประเทศครับอย่างน้อยจะได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ทุนต่อปีนะครับจะทำให้เด็กไทยเนี่ยได้ทำการได้เรียนรู้จากต่างประเทศและมาพัฒนา wellness หรือว่าเกี่ยวกับการแพทย์ในประเทศไทยนั่นเองนะครับซึ่งมุมนี้ผมเห็นด้วยหลายด้านนะครับหนึ่งคือผมเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยเป็นการเพิ่ม productivity ได้ดีที่สุดแล้วครับดีกว่าเอางบไปสร้างถนนทุบทิ้งถมทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับการศึกษาเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนะฮะสองคือครับเรื่องแบรนด์การรักษาเรื่อง wellness ประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของโลกนะครับเช่นการรักษาเรื่องของโควิด สิบเก้า เองก็ตามหมอไทยเนี่ยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกวิจัยอะไรเห็นไหมหมอไทยต้นๆของโลกเลยนะครับประกอบกับการท่องเที่ยวเนี่ยก็ดูโดดเด่นนะถ้าเอาตัว wellness กับการท่องเที่ยวมาปากันได้เนี่ยครับแล้วก็มีการแพทย์เจ๋งๆมาอยู่ในประเทศไทยได้ผมมองว่าอันนี้ก็เป็นตัวขับเคลื่อนหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเช่นเดียวกันครับจริงอยู่นะครับว่าเทคโนโลยีเองก็จำเป็นครับแต่ว่าถ้าไทยจะแข่งเรื่องเทคโนโลยีผมมองว่ามันอาจจะไม่ใช่เนื้อนาบุญของประเทศไทยเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีหลายประเทศนะครับที่เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วออกจากกับดักรายได้ปานกลางแล้วแต่เขาก็ไม่ใช่ผู้นำด้านเทคโนโลยีจ๋าอย่างเช่นอังกฤษเองก็ตามครับอังกฤษเนี่ยก็ส่งออกพวกของ financial service ต่างๆของโลกใบนี้นะครับซึ่งได้เงินค่าแรงผลตอบแทนไม่ได้น้อยหน้าเทคโนโลยีเลยครับประเทศไทยเราเนี่ยขับเคลื่อนมาจากเกษตรกรรมถูกไหมครับเป็นอุตสาหกรรมครับแต่เราต้องการก้าวข้ามอุตสาหกรรมนะครับไปอีก step หนึ่งเป็นภาคอาจจะเป็นการบริการภาคที่ได้รายได้ค่อนข้างสูงขึ้นครับเราติดกับดักตรงนี้มันนานแล้วนะครับแต่คำถามคือว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยค่าแรงเราแพงถ้าคุณไม่รีบกระโดดออกจากอุตสาหกรรมดั้งเดิมนะครับพร้อมกับ disruption ที่จะมาในอนาคตอย่างเช่นเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยชิ้นส่วนต่างมันหายไปเนี่ยอุตสาหกรรมในบ้านเราเนี่ยอาจจะ แข่งขันยากนะผมมองอย่างนั้นครับคุณต้องรีบผ่าตัดเปลี่ยนโครงสร้างประเทศให้เป็นประเทศที่รายได้สูงขึ้นให้ได้ครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของการแพทย์เรื่องของ wellness เองอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับและคลิปนี้ก็อยากจะฝากให้คนได้มองเห็นภาพไปด้วยกันเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสุดท้ายเนี่ยขอบคุณที่มาเนาะเพจนะครับแคร์คิดเคลื่อนไทยครับแล้วก็ดร.ศุภวุฒิสายเชื้อนะครับสำหรับสัมมนาที่ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับผมก็ขอบคุณและขอบคุณมุมมองของท่านด้วยนะครับวันนี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมแบ่งปันคลิปนี้ให้คนที่คุณรักด้วยครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ